สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio อีกครั้งหนึ่งนะครับ วิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินฟรีนะครับจากการเล่นแอปหาเงินฟรีถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับสำหรับคนไหนนะที่สนใจหาเงินออนไลน์หารายได้เสริมนะครับเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับก็แนะนำแอปนี้เลยนะครับ เพราะว่านะครับแอปนี้นะครับทำง่ายเล่นง่ายนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็สามารถถอนเงินได้เร็วมากเลยนะครับผมนะซึ่งในบิลนี้นะผมก็ใช้เวลาในการถอนอยู่ที่ 1 วันนะครับผมถอนวันที่ 17 เดือนมกราคม 2566 นะครับ ก็ถอนไปจำนวน202 บาทเนาะแต่ว่าเงินเข้ามานะครับ201 บาทเพราะมันจะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับผมนะ เงินเข้ามาวันที่ 18 มกราคมนะเวลา 9 โมง 47 นาทีด้วยกันตรงนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจแอปนี้เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการสร้างรายได้กันเลยนะครับแน่นอนนะครับก่อนที่เราจะไปสร้างรายได้นั้นเราต้องมาโหลดแอปนี้ก่อนนะครับเราก็มาทำความรู้จักสักนิดหนึ่งนะครับว่าแอปนี้นะเป็นแอปอะไรนะเป็นแอปเกี่ยวกับอะไรแล้วก็มียอดดาวน์โหลดเท่าไหร่แล้วมีความน่าเชื่อถือเท่าไหร่มีคะแนนรีวิวเท่าไหร่เนาะแอปนี้มีชื่อว่าแอป Fast Wallet Earn Money and Game นะครับก็คือเป็นการหารายได้จากการเล่นเกม นะครับแล้วก็ทำภารกิจเนาะซึ่งแอปนี้นะครับใช้เวลาเขาเขียนว่าใช้เวลาเพียงแก้วกาแฟเพื่อรับรางวัลเนาะก็คือ มันไม่ใช่แก้วกาแฟหรอกก็คือเขาแปลตรงๆของภาษาไทยเนาะซึ่งก็คือว่าเป็นการหาเงินจากการเล่นเกมนั่นแหละแล้วก็ทำภารกิจนะครับแล้วก็สะสมเหรียญเนาะประมาณ 10,000 เหรียญเราถึงจะสามารถถอนได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะประมาณ 35 บาทนะครับ ก็ในส่วนของแอปนี้นะเปิดเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนนะ2565 ปีก่อนเนาะใช้ วันนี้ก็วันที่ 19 ใช่ไหมวันนี้วันที่ 20 ใช่ไหมวันนี้วันที่ 20 นะครับก็ ผ่านไปแล้วนะครับอยู่ด้วยกัน2 เดือนนะครับก็สำหรับแอปพลิเคชันนี้แต่มียอดดาวน์โหลดทุกคนนั้น 100,000 ดาวน์โหลดก็ถือว่าเร็วมากเนาะใช้เวลา 2 เดือนมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 100,000 ดาวน์โหลด และเป็นเวอร์ชัน Android ตั้งแต่ 5.0 ขึ้นไป นะครับผมนะ ในส่วนของคะแนนรีวิวล่ะนะได้อยู่ที่ 4.1 ดาวนะเต็ม 5 1 2 3 4 5 เนาะเต็ม 5 ได้อยู่ที่ 4.1 ดาวแล้วก็มีคนรีวิวอยู่ด้วยกัน 1,000 คนนะครับตรงนี้เนาะ ในส่วนนี้ก็จากคุณมุกจันทนานะขออนุญาตด้วยนะครับบอกว่าชอบมากหาเหรียญได้ง่ายมากๆแนะนำให้เพื่อนๆลองโหลดเล่นกันนะคะสามารถถอนเงินได้จริงอันนี้คือจากคุณ มุกจันทนานะครับแล้วก็จากคุณ PRLS นะครับบอกว่า ถึงทีมงานคุณภาพนะสวัสดีครับขอรายงานเรื่องการทำภารกิจบางภารกิจทำแล้วคะแนนไม่ขึ้นขอให้ทีมงาน แก้ปัญหาด้วยตรงนี้อันนี้คือเกี่ยวกับปัญหาที่เขาพบเจอนะเราก็ถามว่าเราเล่นแอปนี้เรามีปัญหาอะไรพบเจอเราก็สามารถที่จะมา คอมเมนต์นะที่รีวิวตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็จะมีทีมงานเขามาอ่านเนาะตรงนี้นะครับผมนะเราก็สามารถที่จะมาตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็เขาจะตอบด้วยตรงนี้เนาะ จากคุณจอนนะครับบอกว่าให้ 1,000 เต็ม 10 เลยไม่ใช่ดิให้ 100 เนาะเต็ม 10 ให้ 100 เลยครับ สนุกเล่นง่ายได้เงินจริงครับ แอปดีมาก ผมเป็นกำลังใจให้ครับ และขอให้เป็นแอปหาเงินอันดับหนึ่งครับ โอ้ แบบนี้ทุกคนนะก็คือแสดงว่าเป็นแอปที่ดีมากเลยเนาะเราก็เปิด แอปนะครับ ก็คือให้เราดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเนาะหลังจากที่ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็กดแอปนี้นะก็คือกดเปิดเลยเนาะ แล้วก็ให้เราล็อกอินให้เสร็จสิ้นเนาะล็อกอินผ่าน Gmail ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ใครไม่มี Gmail ก็ไปสมัคร Gmail ก่อนนะครับ ผมตรงนี้ การถอนเงินนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 คะแนน ตอนนี้ผมอยู่ที่ 9,600 คะแนน ต้องหาอีกประมาณ 400 คะแนนถึงจะเท่ากับอยู่ที่ 10,000 สามารถถอนได้ขั้นต่ำเลยอยู่ที่ 10,000 คะแนนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการถอนเงินที่ผมได้ทำการเคยถอนไปแล้วนะครับ วันที่ 17 นะผมถอนไปนะครับ นี่ทุกคนนะ วันที่ 18 เนาะเงินเข้ามาเนาะผมถอนไปวันที่ 17 แล้วก็เงินเข้ามาวันที่ 18 นะครับนี่ทุกคนนะก็อยู่ที่ 56,430 คะแนนด้วยกันหรือเท่ากับอยู่ที่ 200 บาทนะ200 กว่าบาทนะ202 บาทนะตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็อันนี้คือเป็นคะแนนที่เราได้รับมาเนาะการหาคะแนนก็คือมาที่เมนูคำว่า หน้าแรกนะครับ หรือเมนูกิจกรรมนะครับ อันนี้ก็แต่ว่าส่วนใหญ่คือจะอยู่ที่เมนูหน้าแรกนะครับแล้วก็ มาทำนะในส่วนของกิจกรรมนะอย่างเช่น ถ้าเราจะเช็คอินอันนี้คือการถอนเงินนะแผนการถอนเงินนะส่วนอันนี้คือ การเชิญเพื่อนนะครับ หรือการแนะนำแอปพลิเคชัน และอันนี้คือโบนัสของการเชิญนะครับ และนี่คือช่องทางถอนเงินนะครับ และนี่ก็เหมือนกันนะครับ ช่องทางถอนเงินแล้วก็นี่คือภาพรวมแล้วก็รายได้การเชิญเนาะ ไม่อยู่ตรงไหนในส่วนของการเช็คอินอ่ะมันหายไปเหรอ มันหายไปทุกคนนะ ในส่วนการเช็คอินบางทีมันจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็อันนี้ยังไม่มาแสดงว่ายังไม่มีนะครับ ต่อมาให้เรามาที่ข้อเสนอสุดพิเศษ ข้อเสนอเกม ล้อนำโชค โบนัสทดลองเล่นนะครับ แล้วก็ข้อเสนอที่ดีที่สุด พิเศษการสืบสวนเนาะอ่ะมาที่ข้อเสนอพิเศษก่อนนะครับ กดเข้าไป อันนี้คือการเล่นเกมนะสะสมเหรียญ GSP นะครับ เราก็เล่นไปแล้วก็สะสมเหรียญไอ้ GSP หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ GSP ใช่แหละเนาะ น่าจะเป็น GSP หรือเปล่า นี่ไม่ใช่ทุกคนนะ คือได้รับเหรียญเลยเนาะ มันมีหน้าตาเหมือนกับ การสะสมเหรียญ GSP เหมือนที่ผมเคยเล่นอีกแอปหนึ่งตรงนี้นะครับผมนะ เราก็ เล่นแล้วก็ดาวน์โหลดนะ เหมือนอย่างเช่นแอป Dream นี่เนาะ Dream War นะเขาเขียนว่า click to go button นี่นะครับ แล้วก็เขาให้เรานะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ นะครับ แล้วก็เล่นจนถึงเลเวลนะครับ 60 นะ จะได้รับอยู่ที่ 1,150 แต้มนะ เราลงทะเบียนนะจะได้รับอยู่ที่ 350 แต้มนะครับ เล่นจนถึงระดับที่ 30 นะครับ เราจะได้รับอยู่ที่ 490 แต้ม เล่นจนถึงระดับที่ 100 จะได้รับอยู่ที่ 700 แต้มนะ เล่นจนถึงระดับที่ 130 จะได้รับอยู่ที่ 980 แต้มนะครับนี่ทุกคนนะก็คือเราเล่นตามระดับพวกนี้ เราจะได้รับแต้มนะครับเข้ามาเนาะ เราก็ไปโหลดแอปอื่นต่อถ้าเราเล่นจนจบนะ โอเค อันนี้คือเป็นงานแรกนะครับ งานต่อมาก็คือนะครับข้อเสนอเกมนะครับ ข้อเสนอเกมก็คือเป็นการโหลดแล้วก็ไปเล่นนะครับ ตามระยะเวลา อย่างเช่นแอป Traveloka เนาะเราไปโหลดแล้วก็เล่นไป 1 นาที จะได้รับอยู่ที่ 39 คะแนนนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็นะครับถ้าเราเล่นไปอีกประมาณ 2 นาทีนะจะได้รับอีก 41 คะแนนเนาะเล่นไปอีก 2 นาทีต่อ รับไปอีก 42 คะแนนนะผมอันนี้คือเป็นการเล่นแล้วก็ได้รับเหรียญนั่นเองนะครับผมนะ ต่อมาก็คือนะครับอันนี้ทุกคนนะมันมาแล้วทุกคนนะรางวัลเช็คอินนะครับ เราต้องไปทำการเช็คอินก่อนนะมาที่ มันเอาให้ออกไปใช่ไหมโอเค มาที่ตรงนี้ทุกคนนะเช็คอินนะครับ กดเข้าไปปั๊บเลยเนาะ แล้วก็เราก็กดเช็คอินตรงนี้เลยนะครับ กดปั๊บเลยนะ แล้วก็จะมีวิดีโอเด้งเข้ามาแล้วก็ดูวิดีโอให้จบนะครับ ตรงนี้นะ นี่ทุกคนนะเมื่อเรากดเข้าไปมันก็จะให้เราดูวิดีโอนะครับเช็คอินวันนี้จะได้รับอยู่ที่ 50 เหรียญเนาะเช็คอินติดต่อกันจะได้รับอยู่ที่ 1,000 เหรียญด้วยกันผมขออนุญาตเช็คอินก่อนนะครับโอเคทุกคนนะเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้รับมาอยู่ที่ 50 เหรียญแล้วก็เขาได้เขียนอย่างชัดเจนว่าคุณเข้าสู่ระบบเป็นเวลา 1 วันติดต่อกันพยายามต่อไปนะครับ ก็คือให้เราทำการเช็คอินต่อเนื่องทุกวันนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ โอเค ต่อมาก็คือนี่ทุกคนนะก็ได้รับเหรียญเพิ่มเข้ามาแล้วทุกคนนะครับ ก็อีก 50 เหรียญจากการที่เราเช็คอินเมื่อกี้นะครับผมนะ แล้วก็ที่เหลือก็คือจะมีแอปอื่นๆมากมายให้เราไปลองเล่นนะครับ แล้วก็อันนี้คือเหรียญรางวัลที่เราจะได้รับถ้าเราทำภารกิจสำเร็จนะครับ ถ้าเราไปที่หน้ากิจกรรมก็จะมีในส่วนของกิจกรรมพวกนี้นะครับ ก็มาลองดูได้นะครับโอเค Spin Add Joy พวกนี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็นะครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะช่องทางการถอนเงินก็มาที่ของฉัน แล้วก็ กดเงินสดออกนะ แล้วก็มันจะมีนี่ทุกคนนะ การถอนเงินครั้งแรกเขาจะให้เราผูกในส่วนของเบอร์ True Money Wallet ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็เลือกนะถ้าว่ามันครบ 10,000 หรือไม่ก็เกิน 10,000 เหรียญเนาะเราก็กดเข้าไปแล้วก็ทำการใส่จำนวนเงินที่ 10,000 เหรียญจำนวนเหรียญอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับ เราก็สามารถที่จะรับได้อยู่ที่ประมาณ 30 กว่าบาทเนาะเดี๋ยวผมจะลองใส่เนาะประมาณ 10,000 นะ แต่ว่าของผมนะครับผมก็คือว่าผมยังมีเหรียญไม่พอนะ มันก็เลยนะครับ บอกว่าเรามีเหรียญไม่พอนะถ้าหากว่าเรามีเหรียญพอ มันจะขึ้นเป็นยอดเงินตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าถอนเงินได้เลยนะครับ ผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้มาอัปเดตเนาะในส่วนของแอปใหม่นะเป็นแอปที่ดีมากเลยทุกคนนะ ใคร อยากลองนะก็สามารถที่จะมากดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ ในส่วนของวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ